การที่จะมาเข้าสู่ทีมครีเอเตอร์ดิจิตอลของ Meta Facebook รับโบนัสจากคลิป Reels ได้อย่างไรนะคะ เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของเรา โดยที่เราเริ่มจากว่าเกษียณ 25 ปีรับบำนาญจำเป็นต้องมาเป็นแม่บ้านที่อเมริกา ก็ต้อง get smart housewife ใช่ไหมคะ เรียนรู้อีกหลายอย่าง พอจำไม่ได้ก็จด จดเสร็จจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็เลยอัดเป็นวิดีโอค่ะ แล้วก็แชร์โพสต์เตือนความจำแล้วก็เพื่อนๆมากดไลค์มาชม ถามนู่นถามนี่กันก็สนุกสนานก็อัดวิดีโอบรรยายเพิ่มนั้นเราก็เห็น Facebook นะคะ โฆษณาแล้วก็ชวนให้ลงเป็นวิดีโอเป็นคลิป Reels สร้างสรรค์ผลงานค่ะ แล้วก็ไม่นานค่ะ ก็ชวนเราลงทะเบียนสร้างรายได้ เรากับคุณสามีก็กรอกข้อมูลลงนะคะ ก็จะมีกลัวๆบ้างเนาะเพราะมันก็จะมีความลับเรื่องเลขที่SSN แล้วก็ข้อมูลการเสียภาษี ซึ่งที่ USA นะคะ ประวัติการเสียภาษีเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จากนั้นไม่นานค่ะ Meta ก็คิดเงินให้ปั๊บๆทุกเดือน แล้วก็โอนเป็นโบนัสเข้าให้ทุกเดือน แต่ 2 เดือนก่อนหน้านี้เราถูกบล็อก เพราะว่ามันจะมีเนื้อหาที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์ แต่ก็มีเมลจาก Meta มาประสานและแจ้งตลอด จนเรารู้ว่าวิดีโอไหนที่ติดหรือที่ติดลิขสิทธิ์เพลง แล้วก็ควรทำอย่างไรนะคะ พอเราตัดวิดีโอนั้นทิ้งปฏิบัติตามกฎ Meta ก็คืนสิทธิ์ค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์ใหม่ให้เหมือนเดิม เปิดรับดาว เปิดรับค่าโฆษณา Advertiser ได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ เริ่มแบบเราก่อนก็ได้ค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แดชบอร์ดมืออาชีพ และศูนย์ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ Meta พร้อม training ค่ะ